โอ้ปลาสีส้มตัวใหญ่จังเลยป๊าป๊าอันนี้ปลาอะไรคะป๊าป๊า
ปลาเก๋าแดงกินไหม
อืมเก่งไหมขนาดนี้ไม่น่าจะไม่กล้ากินไหมคะ
<laughs> เหม็นเนาะดมดิ
มา ใช่
ป้าป้าที่อยากกินปลาเก๋าแดง
เหรอสวยไหมสีสวยไหม
สีสวยสิ
สวย เด็กที่เคยจับตามาเลยเอ้ย
ขอจับตามันหน่อย มันยังไม่ตายเลยนะกลัวมันยัง
เอาเอาไว้ข้างล่าง
เย้ ไป
ป้าป้าต้องมาว่ายน้ำที่จะ
เฮ้ยป๊าป๊าทำไมสองอันนี้มันมีสองอันเนี่ยป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาเหรออันหนึ่งอ่ะ โอ้ตัวปลาตัวใหญ่กว่านั้นเนี่ย
วันนี้ป๊าป๊าซื้อปลาเก๋าแดงจะมาทำชาบูให้ทุกคนกิน ก็เลยมาโชว์ฝีมือสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าป๊าป๊าจะแล่ปลาสำเร็จหรือเปล่า
ที่ชูชาหั่นปลาเสร็จแล้วโอ้เนื้อมันใส่มากกว่าปลา
พอป๊าป๊าแล่ปลาเก๋าเสร็จแล้วเห็นเนื้อข้างในมันน่ากินมากๆเลยค่ะ
ทำไมไส้ปลามันมีหลายชั้นจังเลยป๊าป๊า
พอแล่ปลาเสร็จแล้วป๊าป๊าก็เอาไส้ในของปลาออกไปด้วยมือโปรสุดๆ
ปลาตัวนี้ชื่อว่าอะไร
มาแววมือไปปลาเก๋า
ปลาเก๋า
กระเป๋า
ปลากระเป๋า
<laughs> ปลาเก๋า ปลาเก๋าเรียกอีกอย่าง บางคนก็เรียกกระเป๋าไงเขาเรียกเล่นๆกันแต่จริงๆชื่อปลาเก๋าลูก
ปลาเก๋า
ไอ้ เห็นเหมือนมันไม่ตรงเลย
หืม
มันไม่เรียบใช่ไหม ที่อยากให้มันเรียบเรียบ
ปลาเก๋า
กาเป๋า
กาเป๋า ตัวนี้ชื่อว่ากาเป๋าเหรอ
<laughs> ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ปลากระเป๋า
ปลาเก๋า
ปลากระเป๋า
ปลา ปลาเป๋า
หืม
ก็กระเป๋าเพื่อปลากระเป๋าก็ปลากระเป๋าไง เฮ้ยป๊าป๊าอย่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 าไม่เอาละเวลาจะจับตามัน มืออาชีพ
หืม
ปลามืออาชีพเล้ยไหวชาติตักปลาเลย
โอ โอ้ เต้ดูสมองเจ๊สมองของมันแล้ว
ไหนตรงไหนป๊าป๊ายังไม่เห็นเลย
เห็นแล้วมันอยู่ข้างในลึกมาก
หืม
นี่ อิว ไม่ได้เห็นแล้วที่มันเป็นบุบบุบบุตรงนั้นอะ
อืม
ใช่สมองไหมไม่ได้อยากอยากอยากป๊าป๊าเปิดดูอะ
วันนี้ป๊าป๊าก็ตั้งใจแล่ปลามากเพราะว่าที่บ้านจัดงานวันเกิดล่วงหน้าให้กับน้องมิลา วันนี้แม่ให้คะแนนป๊าป๊าสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ ที่ตั้งใจแล่ปลาออกมาอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ
ป๊าป๊าคนไม่ได้เก่งไหมคะเรียกปลาสวยไหมคะ